ก็จะมายำขนมเส้นพี่น้องกิน อยากกินยำขนมเส้น บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย น้ำปลา มะนาวลงไป มะนาวบ่ใส่หลายเลยจ้ะ เพราะว่าอันขนมเส้นเพิ่นจะบ่ชอบมะนาวเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำปลาอีกนิดนึง หอมลงไปเลย หอมผักชี ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ลูกชิ้นปิ้งพี่น้อง ลูกชิ้นอบ ลูกชิ้นหมูอบหอมๆ ยายอรอบเอา เพิ่งอบแล้ว ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็คนๆ นะคะ กินมาเลยจ้ะ หมู ใส่น้ำไปเลยจ้ะ ขนมเส้น เสร็จแล้วจ้า ยำขนมเส้นนะคะ ใส่ลูกชิ้นหมู เผ็ดเผ็ดจ้ะ มาจ้า เดี๋ยวก็จะไปผัดอันนี้ให้แฟน ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ สวัสดีอีกรอบจ้า มาเด้อจ้า เสร็จแล้วนะคะ แซ่บคือเก่าจ้าพี่น้องเอ๋ย มาเด้อ แซ่บ ยายอรชอบกินแนวแซ่บๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า